เผยคลิปสุดประทับใจ กู้ชีพช่วยคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปี ติดอยู่ในบ้านน้ำท่วมกว่า หนึ่ง เมตรโดยลำพัง ลูกสาวเผยพยายามชักชวนไปอยู่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อสองวันก่อน แต่ไม่สำเร็จ มาหาอีกทีวันนี้น้ำท่วมสูงเข้าไปรับตัวไม่ได้ ส่วนคุณยายออกมาได้ถึงกับปล่อยโฮด้วยความดีใจ ขณะที่จังหวัดนครปฐม โดยเฉพาะอำเภอบางเลน กำลังเตรียมรับมวลน้ำจากจังหวัดสุพรรณบุรีที่จะมาชุดใหญ่ในอีกไม่กี่วันนี้ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยคลิปบรรยากาศสุดประทับใจเมื่อเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลน ได้นำกำลังพร้อมเรือท้องแบน เข้าให้ความช่วยเหลือหญิงชรา ที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวบ้านหลายตำบลกำลังประสบปัญหาอุทกภัยและมีมวลน้ำจากแม่น้ำท่าจีนไหลเอ่อท่วมในพื้นที่ชุมชน ทำให้ประชาชนประสบปัญหาในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพในสัปดาห์นี้ โดยนางสาวตรึงตา ไซศรีคำ อายุ สี่สิบหก ปี เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลน เจ้าของคลิปเผยว่า การเข้าให้ความช่วยเหลือดังกล่าว ทีมงานได้รับแจ้งจากบุตรสาวของคุณยายโหม หักบำรุงอายุ แปดสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสาม หมู่ที่ หก ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ให้ช่วยเข้าไปรับมารดาที่ติดอยู่บนบ้านชั้นสอง เนื่องจากน้ำท่วมมีความลึกถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ทำให้ไม่สามารถเดินหรือเข้าไปอุ้มตัวคุณยายโหมออกมาได้ เจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ หก นายพร้อมเรือท้องแบน เข้าไปรับคุณยายโหมซึ่งปกติคุณยายโหมเดินแทบไม่ได้อยู่แล้ว พอเห็นเจ้าหน้าที่กับลูกสาวมาถึงกับดีใจ ซึ่งทางเราต้องอุ้มข้ามระเบียงและนำมาลงเรือ ซึ่งคุณยายดีใจจนร้องไห้ออกมา สำหรับพื้นที่อำเภอบางเลน กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมขังมากขึ้น เนื่องจากแม่น้ำท่าจีนที่กำลังเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อน และผ่านมายังจังหวัดสุพรรณบุรี และคาดว่าอีกไม่กี่วันนี้จะมีมวลน้ำมหาศาลเคลื่อนตัวมายังจังหวัดนครปฐม โดยอำเภอบางเลนเป็นอำเภอแรกที่จะได้รับมวลน้ำก่อนพื้นที่อื่น โดยทุกฝ่ายกำลังดำเนินการเตรียมป้องกันอยู่ในขณะนี้